คลิปในวันนี้นะครับจะมาแนะนำ 5 เว็บไซต์นะครับที่สามารถตัดต่อวิดีโอได้นะครับ ที่สำคัญฟรีด้วยนะครับ ส่วนวิธีการตัดต่อนะครับ ผมจะไม่แนะนำในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทิ้งลิงก์นะครับ แล้วก็ แนะนำเว็บไซต์ที่เพื่อนนำไปตัดต่อแค่นั้นนะครับผมใครสนใจว่ามีเว็บอะไรกันบ้างนะครับไงก็รายละเอียดไปดูในคลิปกันได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ 5 เว็บไซต์นะครับที่สำหรับใช้ตัดต่อวิดีโอนะครับสามารถใช้ได้ฟรีเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะจำกัดเรื่องอาจจะมีลายน้ำบ้างอาจจะมีเสียงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ 5 เว็บไซต์มีอะไรกันบ้างนะครับส่วน ขั้นตอนรายละเอียดวิธีการใช้งานนะครับผมจะยังไม่ทิ้งให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับวันนี้คลิปนี้จะเป็นการแนะนำเว็บไซต์ก่อนแล้วกันนะครับส่วนวิธีการใช้งานของแต่ละเว็บไซต์เนี่ยผมจะมาทยอยทำให้นะครับมันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับผมแต่ยังไงผมจะทยอยทำแล้วก็จะมาแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูเว็บไซต์แรกกันก่อนนะครับผม เว็บไซต์แรกนะครับนั่นก็คืออันนี้ก็เลย CapCut ครับตรงๆเลยครับก็คือ เป็น เว็บไซต์ที่แนะนำ ไม่ใช่เว็บไซต์ที่แนะนำสิเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานกันแพร่หลายในประเทศไทยในเมืองไทยนะครับผมตัวผมเองก็ใช้เว็บไซต์นี้นะครับในการตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับแต่จริงๆใช้งานหลักก็คือสามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันลงเครื่องได้เลยนะครับผม อันนี้ก็มาแนะนำเป็นเว็บไซต์นะครับก็สามารถตัดต่อได้สามารถสร้าง template ต่างๆได้นะครับสร้างวิดีโอสร้างภาพได้นะครับผมโอเคครับต่อมาเว็บไซต์ที่2นะครับนั่นก็คือ Canva ครับอันนี้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คง ได้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสามารถใช้ฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ผมก็ใช้ฟรีอยู่นะครับ แอบใช้แบบโปรไปด้วย30วันนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่ออายุนะครับผม ก็สามารถสร้างวิดีโอได้สร้างรูปภาพได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ผมก็สร้างเป็นสติกเกอร์นะครับเอาไปขายใน Line Application นะครับผมอันนี้รูป gen มาจาก ChatGPT อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างเป็นสติกเกอร์เพื่อเป็นใน Line Application นะครับผมต่อมานะครับเว็บไซต์นะครับ Clipchamp นะครับผมก็สามารถสร้างวิดีโอได้นะครับ สร้างวิดีโอด้วย AI ก็ได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับเว็บที่4นะครับผม kapwing.com นะครับอันนี้ก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้ใส่เสียงได้นะครับเว็บสุดท้ายนะครับที่ได้เอามาแนะนำนะครับ Adobe Express นะครับผมก็สามารถสร้างวิดีโอได้เช่นกันนะครับผม โอเคครับก็นี่เป็น 5 เว็บไซต์ที่แนะนำนะครับในการสร้างวิดีโอฟรีนะครับผมส่วนรายละเอียดที่อย่างที่บอกไปนะครับผมจะลงลึกในอีก ใน 5 ตัวนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำเป็น แยกย่อยแต่ในเป็นคลิปไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็จะมา ย้อนแปะในคลิปวิดีโอนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คลิปนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ 5 เว็บไซต์ ในการสร้างหรือตัดต่อวิดีโอนะครับผมโดยที่ ฟรีนะครับไม่เสียเงินด้วยนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ ช่วงที่ผมยังไม่ได้ทำคลิป หรือยังไม่ได้สร้างจากในเว็บต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูก่อนได้นะครับ มันก็ง่ายๆครับ ฟังก์ชันเขาก็เหมือนตัดต่อวิดีโอทั่วไปเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ